You are 1 euro. You are 1 euro. Me 30 for you.
1 euro 1 euro
1 euro.
1 euro
Please.
มีเหรียญหนึ่งไหม
Because 7 1 and you 30.
ก็
Please.
มี 1 euro
อ๋อ Merci beaucoup.
Thank you. Merci.
Merci beaucoup.
ค่ารถสิบ
Xin chào สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
ว่าไงฮะโอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านมุมุพามาหา
ใช่ครับ
พามาดูบ้าน
บ้านอยู่ที่แมคโครครับ หลังเป็นแมคโคร ยังไงดีฮะ
ก็ ของเราเดี๋ยววันงานคือ
23
23แล้วก็ 24อัปเดตนิดนึงอัปเดตก็เดี๋ยวของ
23
มีนนะครับวันที่24เนาะ กับโชว์เคนโซนะครับซึ่งตอนเนี้ย มี เพิ่มขึ้นมาก็คือวันที่23นะครับซึ่งวันที่23อ่ะเดี๋ยวมีนจะไป ร่วมงานของอามิรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำประกาศให้นะครับก็ทางแบรนด์กับทางดีไซเนอร์เชิญ น้องไป ร่วมงานด้วยเมื่อวานก็ไป fitting กันมาชอบชุดไหม
ใช่แล้ว ชอบชุดครับแล้วก็ฝากติดตามชุดของอเมรีด้วยนะครับคือชุดสวยมาก คือพี่ก้องกับผมเป็นคนช่วยเลือก คือดีคือดี
เพราะฉะนั้นก็ มีให้ติดตามทั้ง2วันนะครับทั้ง23แล้วก็24เลย So on the 24th he is going to be going to Kenzo show at night, Paris time, and then on the 23rd he will be attending Amiri show as well. So we just fitting for the show yesterday, and it went very well. So hopefully you guys like the look. We're gonna update soon. So please stay tuned on the 23rd and 24th. ไปไหม
นะครับ
อ่ะถือพาเดินดู
ก็
นิดนึง
ฮะโอ้โห
กุ๊บกุ๊บ
จริงเหรอ
เออกุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ไปฮะเราจะไปเดินเล่นกัน
Say something ใช่ใช่
โอ๊ย นี่เปลี่ยนเป็นกล้องหลัง ไม่
เย้ วันนี้มาในมาด เจ้าของ
อันนี้ไม่ใช่สไตล์ผมนะฮะ อันนี้คือสไตล์พี่ก้องแทนให้ครับวันนี้
พามาดูบ้าน
บ้านแบบ
มาในธีมจริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าของบริษัท เอาไปเลยค่ะ หล่อไหมฮะ กว่าจะยอมแต่งตัวหล่อๆเนี่ย มันต้องสู้อะไรกันนักหนา ไม่ค่อยชอบแต่งตัวเนี้ยบนะฮะคนนี้ เดี๋ยวเราจะพา ไปทำคอนเทนต์นะครับ เพราะว่ามีโปรเจกต์ที่ต้องถ่าย ในวันนี้อยู่ ถือเองหน่อย
อันนี้ ยังไงต่อฮะ
ฝากงานฝากงาน
ดีว่าไม่มีสัญเน็ตหมดแล้วครับ
เน็ตหมดแล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
ขอแวะไปเติมเน็ตแป๊บ
ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวผมขอไปเติมเน็ตก่อนนะครับ
เติมเน็ตก่อนเดี๋ยวกลับมา
ใช่ครับ เจอกันครับ บาย